สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ช่องชาญยนต์ 2005 Channel นั่นเองนะคะ พบกับน้องอันอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะก็เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ตามสัญญานะคะที่เราพูดในคลิปก่อนนะคะ ว่าจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมในส่วนของเจ้าตัว Honda PCX นะคะ 160 นะคะ ตัว ABS นะคะ ซึ่งนะคะวันนี้นะคะก็ลงจากเทรลเลอร์สดๆร้อนๆกันมาแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปนะคะ ฝากนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งให้น้องอันให้ทางช่องชาญยนต์ 2005 ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ New PCX 160 นะคะ ตัว ABS นั่นเองนะคะ ซึ่งสีที่อยู่กับน้องอันนะคะ นั่นก็คือสีแดงนะคะ เป็นสีแดงแบบด้านนั่นเองนะคะ บอกเลยว่านะคะเขามาด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ นั่นก็คือสีแดงนะคะที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของสีเทานั่นเองนะคะ ในส่วนของสีเทานะคะ เดี๋ยวน้องอันพามาชมในคลิปหน้าละกันนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนของด้านสเปคของเขานะคะ มาเริ่มกันที่เครื่องยนต์กันเลยนะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP Plus นั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะบอกเลยว่าเป็น ESP Plus แบบ 4 วาล์วนะคะ เครื่องยนต์ขนาด 156.9 cc นะคะ บอกเลยว่า เร่งต้นนะคะ กลางปลายนะคะ บอกเลยว่ามันแน่นอนนะคะ ในส่วนของการขับขี่นะคะ บอกเลยว่า เป็นขุมพลังที่ดีที่สุดนะคะ ในกลุ่ม AT นะคะพรีเมียมนะคะ สมรรถนะขับเคลื่อนแบบ smooth นะคะ ไหลลื่น เพื่อแบบว่าขับที่แบบว่า น้องอันจะบอกว่ายังไงดีคะ ขับแล้วสนุกยิ่งขึ้น ส่วนถัดมานะคะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของกุญแจของเขานั่นเองนะคะ นี่เลย เดี๋ยวน้องอันขออนุญาตหยิบนิดนึงนะคะ บอกเลยว่านะคะเขามาพร้อมกับดีไซน์แบบใหม่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ Honda Smart Key นะคะ เป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ ดีไซน์ใหม่นั่นเองนะคะ นี่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องอันขออนุญาตนิดนึงนะคะ นี่ เป็นปุ่ม เปิดกุญแจนะคะ กดติ๊บนะคะ นี่เลย อันนี้นะคะจะเป็น ในส่วนของ สัญญาณการขโมยนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นสัญญาณ เรียกหารถนั่นเองนะคะ ก็ หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่สนใจรุ่นนี้ก็คงจะแบบว่าเคยใช้ในส่วนของรุ่นก่อนกันมาแล้วนะคะ ในส่วนนี้เขาก็ปรับดีไซน์ใหม่นะคะ ให้เป็นแบบนี้นั่นเองนะ ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของระบบเบรกของเขากันเลยนะคะ ระบบเบรกของเขาเป็นระบบเบรกแบบ ABS เบรกนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะเขาจะทำงานนะคะควบคู่กับ HSTC นะคะ เป็นระบบช่วยควบคุมนะคะ การหมุนของล้อนะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ รถรุ่นนี้นะคะเป็นแบบ ABS เบรกนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีในส่วนของตัว HSTC นะคะ ที่จะมาแจ้งเตือนในส่วนนี้ด้วยนะคะ เพิ่มเติมจากตัว standard นั่นเองนะคะ ในส่วนของ U-Box ของเขานะคะ ก็เท่ากันกับตัว standard ของเขาเลยนะคะ ซึ่งมีความจุให้มาเพิ่มถึง 30 ลิตรนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของนี้เลยเพิ่มมาในส่วนของตัว Seat Stopper นะคะ ที่ช่วยในการหยิบจับของได้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหล่นทับหัวนั่นเองนะคะนี่ ในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ เป็นแบบ LED นะคะ 3 มิติ มาพร้อมกับไฟฉุกเฉินนั่นเองนะคะ และที่เพิ่มมานะคะในส่วนของโลโก้นะคะเป็น New Logo นะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ โครเมียมสีดำนั่นเองนะคะ สะท้อนความหรูหรายิ่งขึ้นเลยนะคะ นี่สวยไหมคะ และนี่นะคะก็คือ ทั้งหมดนะคะคร่าวๆนะคะ ที่น้องอันได้แบบศึกษาข้อมูลมานะคะ แล้วก็มาพูดนะคะ ให้ท่านผู้ชมของเรานะคะ ได้รับฟังนะคะ ในส่วนของเจ้าตัว PCX 160 นะคะ ABS Brake นะคะโฉมใหม่นะคะ สีแดงแมตต์นะคะ ที่เรานำมาให้ชมวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะก็คงจะแบบว่า ถูกใจหลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของด้านโปรโมชั่นนะคะ เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าจองเพียง 500 บาทเท่านั้นนะคะ จองเพียง 500 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่ารับรถเริ่มต้นเพียงแค่ 5,600 บาทนะคะ ในส่วนของเจ้า PCX 160 ตัว ABS นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้านะคะ หรือว่าผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถนะคะสอบถามผ่านทางช่องนะคะ YouTube ของเราได้เลยนะคะ ช่องชาญยนต์ 2005 นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะในส่วนของเพจนะคะแฟนเพจชาญยนต์นะคะ ซึ่งมีครอบคลุมมากถึง 37 สาขานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของ Line แอดก็มีนะคะ ในส่วนของช่องทาง TikTok นะคะ บอกเลยว่าก็มีเช่นเดียวกันนะคะ สามารถเข้าไปชมได้เลยสนุกสนุกเพลินๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ในส่วนของคลิปวิดีโอของเรานะคะ วันนี้นะคะน้องอันก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปต่อไปได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวสีเทานะคะ พามาชมแน่นอนนะคะบ๊ายบายค่ะ